โปรแกรมฝึกอบรมแบบ Specific Group เป็นอย่างไร โปรแกรมนี้ ได้รับการออกแบบเพื่อจะให้สอดคล้องเหมาะสมกับกลุ่มเฉพาะกิจ ที่องค์กรอยากจะพัฒนาเป็นกลุ่มๆ เช่น กลุ่มที่เป็นทีมงานขาย งั้นตัวเนื้อหาหลักสูตรรูปแบบการออกแบบหลักสูตรนั้นก็ควรจะสอดคล้องกับเป้าประสงค์ของกลุ่มนั้นเป็นสำคัญนะครับซึ่งทีมงานขายก็อาจจะแบ่งเป็นเรื่องของมี Marketing มาผสมด้วยไหม มี Service มาด้วยไหมมีส่วนแอดมินมาด้วยไหมอันนั้นก็จะเป็นรายละเอียดนะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องภาษาเรียกว่ากองหน้านะครับเป็นการขาย หรืออาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นเรื่องของการสร้าง internal coach culture นะครับ coaching culture เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องพัฒนาบุคลากรกลุ่มนี้ ที่เป็นกลุ่มที่จะมาเป็น internal coach ภายในองค์กรเฉพาะ นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะทำให้เนื้อหาหลักสูตรรวมทั้งกระบวนการฝึกปฏิบัติสอดคล้องกับ จุดประสงค์หรือเป้าหมายหรือพันธกิจ ที่กลุ่มนี้จะต้องไปรับผิดชอบต่อ อาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนา internal trainer ที่เริ่มต้นจากการเขียนหลักสูตรการออกแบบสไลด์การออกแบบกระบวนการสอนซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้เชี่ยวชาญภายในอยู่แล้วหรือเป็นกลุ่มที่มี tacit knowledge มีความรู้ฝังลึกเข้ามานะครับนำมา ฝึกอบรมเพื่อให้เขาสอนงาน สอนวิธีการในรูปแบบของการเป็นวิทยากรซึ่งอาจจะต้องเริ่มต้นแปลความรู้ออกมาเป็นเนื้อหาหลักสูตรแล้วก็จัดทำสไลด์พร้อมกับรูปแบบและเทคนิคการสอนที่เป็นสไตล์แต่ละท่านนะครับในองค์กรต่างๆมีผู้เชี่ยวชาญอยู่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสายทางด้านเทคนิคสายทางด้านแอดมินสายทางด้านเรื่องของกฎมาตรฐานต่างๆหากเราแปลกลุ่มเหล่านี้มาเป็น internal trainer เราก็จะได้กลุ่มเฉพาะแน่นอนครับหลักสูตรก็จะต้องเป็นเฉพาะกิจครับอาจจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า fast track fast track เป็นกลุ่มเฉพาะที่เข้ามาแล้วเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อาจจะต้องมาดูแลงานเป็นโปรเจกต์ที่เราเรียกว่า Agile Project นะครับเป็น Agile Coach นะครับหรือใช้รูปแบบของ Design Thinking มาสร้างเรื่องของทีมที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ Process หรือบริการใหม่ๆนะครับหรืออาจจะเป็นกลุ่มเฉพาะที่เราจะทำให้เป็น call center นะครับเป็นกลุ่มที่ call center รับ Service นะครับรับ call แล้วก็ให้บริการในเชิงของ Service My Value นะครับ งั้นโปรแกรมการออกแบบ Specific Group ก็จะเป็นเรื่องของการคัดเลือกกลุ่มเฉพาะแล้วมาพูดคุยถึง requirement ของผู้บริหารจากให้กลุ่มนี้สร้างผลลัพธ์อะไรหรือจะต้องทำอะไรหลังจากฝึกอบรมไปแล้ว เนื้อหาโปรแกรมต่างๆ ก็จะถูกออกแบบให้สอดคล้องกับกลุ่มเฉพาะกิจดังนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
Come on.